เรียกว่าอยู่ห่างๆแบบห่วงๆตามหลัก Social Distancing เลยล่ะค่ะ เพราะงานนี้อดีตนักร้องดังคุณเอิร์น จิรวรรณชัยรุ่งเรืองใช้ถาดสแตนเลสแบบนี้นะคะ แล้วก็ยื่นแจกของค่ะ ทั้งคนให้คนรับก็ไม่ต้องสัมผัสกัน ไม่ต้องกังวล เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สุขอนามัยที่ดีด้วยนะคะ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดโรงเรียนสาธิตกรุงเทพธนบุรีของตัวเอง ให้เป็นพื้นที่ฝึกอบรมการทำหน้ากากอนามัยแบบผ้า แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ล้างมือไปแล้วตอนนี้ทำเสร็จก็ต้องถึงคิวส่งของค่ะ มอบหน้ากากเฟสแรกนะคะจำนวน 3,000 ชิ้น แล้วก็เจลล้างมืออีก 1,500 ขวด ให้กับคนในชุมชนใกล้เคียงทั้งหมด 16 ชุมชนด้วยกัน แล้วก็ยังให้กับประชาชนทั่วไปละแวกใกล้ๆโรงเรียนของเธอด้วยค่ะ
ตัวเราเองเนี่ยเวลาเราออกไปใช้ชีวิตก่อนที่จะมีประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยนะคะก็ยังเห็นประชาชนที่ใช้ชีวิตโดยไม่มีหน้ากากอนามัยซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่จะต่อสู้กับโควิด -19 นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแจกหน้ากากอนามัยซึ่งเขาสามารถที่จะป้องกันตนเองจากการแพร่กระจายของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ป้องกันตนเองไม่ให้เป็นคนแพร่กระจายไปสู่ผู้อื่นด้วยค่ะแล้วในส่วนของเจลล้างมือแอลกอฮอล์เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านทุกคนจะต้องมีติดที่บ้านติดที่รถติดในกระเป๋านะคะดังนั้นเนี่ยประชาชนหลายๆครัวเรือนอาจจะยังไม่ได้มีตรงนี้ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะเข้าไป support ในส่วนของตรงนี้ให้กับประชาชนที่ขาดแคลนค่ะ
นอกจากจะช่วยเหลือชุมชนแล้วก็ยังได้ส่งมอบหน้ากากผ้ามัสลินและเจลแอลกอฮอล์ล้างมือให้กับทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์และสำนักงานเขตทวีวัฒนาด้วยนะคะ ให้บุคลากรทางการแพทย์และตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลตามด่านต่างๆในเขตทวีวัฒนาเนี่ยนะคะนำไปใช้ดูแลตัวเองป้องกันจากไวรัสโควิด -19 นะคะถือว่าเป็นการส่งกำลังใจให้กับบุคคลที่เขาก็ยังทำหน้าที่กันตลอดทั้งวัน แล้วก็ให้ประชาชนในพื้นที่ด้วย เดี๋ยวไปฟังคุณเอิญอีกทีหนึ่งถึงความตั้งใจนะคะ ที่อยากเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอด้วยค่ะ
ในส่วนของเอิญนะคะที่เป็นประชาชนคนไทยคนหนึ่งก็ขอส่งกำลังใจให้กับคุณหมอนางพยาบาลและก็บุคลากรทางการแพทย์ทุกๆท่านนะคะเพราะว่าทุกๆท่านถือว่าเป็นผู้เสียสละแล้วก็เป็นนักรบด่านหน้าที่ต่อสู้กับโควิด -19 เลยขอให้ทุกๆท่านมีกำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงและขอให้พวกเราทุกๆคนทั้งบุคลากรทางการแพทย์และก็ประชาชนคนไทยประชาชนทั่วโลกผ่านพ้นสถานการณ์โรคระบาดโควิด -19 ไปได้ด้วยความปลอดภัยได้ด้วยดีทุกคนค่ะ
ก็แม้เป็นงานแจกหน้ากากและเจลล้างมือที่มีคนมากันเยอะนะคะ แต่ทางผู้จัดงานก็มีมาตรการดูแลความปลอดภัย แล้วก็มีจุดตรวจคัดกรองด้วยค่ะ ต้องวัดไข้ก่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมเจลแอลกอฮอล์ไว้สำหรับล้างมือให้ด้วย แล้วก็ตอนไปรอรับเข้าคิวสำคัญค่ะห่างกันนะคะ ประมาณเมตรกว่าๆเลย ซึ่งก็ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเป็นอย่างดี หลังจากนี้ค่ะเห็นว่าจะมีเฟส 2 เร็วๆนี้ด้วยนะคะ คุณเอิญเขาก็จะนำทีมเหมือนเดิมด้วยค่ะ